ต่อกันที่ในเรื่องแผนภาพกล่องนะคะในเรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวกับค่าที่สำคัญก็จะมีเรียกว่าค่าควอไทล์ ค่าควอไทล์เป็นยังไง ค่าควอไทล์ก็คือจะเป็นค่าที่มันแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนที่มีจำนวนเท่าเท่ากัน โอเคไหมคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าสูตรในการหาควอไทล์เนี่ยมันหายังไง ซึ่งในการหาค่าควอไทล์นะคะ ก็จะ เริ่มจากการหา ตำแหน่ง ของ ควอไทล์ซึ่งในที่นี้ขอยกเป็น QR ละกัน QR คือควอไทล์ที่ R นะคะ จะเป็น 1 2 3 เนาะ แต่ยกเป็นที่ R ก่อนนะคะ จะใช้สูตรคือ QR เท่ากับ R คูณกับ n บวก 1 แล้วทั้งหมดหารด้วย 4 นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเราอยากหา Q ไหน ให้เขียน Q นั้นลงไปก่อน แล้วก็คูณกับ n บวก1ส่วน 4 เหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นเราอยากหา Q1 ใช่ไหม เราก็เขียนเลข 1 ไว้รอเลย แล้วก็คูณกับ n บวก 1 แล้วทั้งหมดส่วนด้วย 4 หรืออยากหา Q2 ก็เขียนเลข 2 ไว้รอ แล้วก็คูณกับ n บวก 1 แล้วส่วนด้วย 4 แล้วต่อไปอยากหา Q3 ก็เปลี่ยน r เป็นเลข 3 เขียนเลข 3 ไว้รอ แล้วก็คูณกับ n บวก1ส่วน 4 พอพูดมาถึงตรงนี้บางคนสงสัยแล้วว่าครูมายแล้ว n คืออะไร n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะn คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด n แทนจำนวนข้อมูล ทั้งหมดนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เมื่อ n เป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมด เมื่อเราแทนค่าเรียบร้อยแล้ว หาค่าตำแหน่งของ QR ออกมาแล้ว ให้ไปดูค่ะว่าข้อมูลณตำแหน่งนั้นน่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็จะได้ค่าของ QR แล้วนะคะ ซึ่งค่าของ QR ก็จะเอามาทำอะไร เอามาเขียนเป็นแผนภาพกล่อง นะคะ เอามาเขียนเป็นแผนภาพกล่อง ซึ่งในการเขียนแผนภาพกล่อง 1 ภาพเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยค่าสำคัญ 5 ค่านะคะ ค่าสำคัญ 5 ค่า ค่าสำคัญ 5 ค่า ซึ่งประกอบด้วยอะไรคะ ค่าต่ำสุด นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Q1 Q2 Q3 และสุดท้ายคือ ไม่ใช่ Q4 นะคะ ค่าสูงสุดค่ะ ค่าสูงสุดนะคะ ซึ่งไอ้พวกนี้แหละค่ะ เอาไว้ดอกจันไว้แล้วนะคะ เขียนแผนภาพกล่อง เอาไว้เขียนแผนภาพกล่องนะคะ ซึ่งค่าที่สำคัญอีกค่าหนึ่ง ซึ่งค่าสำคัญอีกค่าหนึ่งที่อยากให้รู้จักไว้ก็คือ พิสัยค่ะ พิสัยก็จะเท่ากับค่ามากสุดลบกับค่าน้อยสุดนะคะไปดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยค่ะนักเรียน ข้อที่ 1 ค่ะ ตามค่าของมัธยฐานเป็นค่าที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับข้อใด จะสังเกตว่าคำว่ามัธยฐานนะคะ แปลว่าตรงกลาง ซึ่งตรงกลางของเราก็คือจะเป็น Q ไหนคะ Q2 นั่นเองค่ะ ตอบข้อ 2 นะคะ และต่อไปค่ะ เขาให้ใช้ข้อมูลนี้ตอบคำถามข้อที่ 2 ถึง 8 เขาบอกว่าเวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียนม.3 ทับ10 นับ 10 จำนวน 7 คนเป็นดังนี้ ซึ่งหลักการสำคัญที่เราจะจัดการกับข้อมูลต่างๆ ก็คือการเรียงข้อมูลค่ะ ดอกจันไว้เลยนะคะ ข้อมูลที่จะเอามาใช้ต้องเรียงข้อมูลก่อนทุกครั้งจากน้อยไปมาก
ลองเรียงดูสิคะข้อนี้ข้อมูลไหนน้อยสุดนักเรียนสามารถกด pause วิดีโอแล้วลองเรียงข้อมูลไว้ก่อนเลยนะคะในที่นี้ก็จะเป็น 8 15 15 2 ค่านะคะ แล้วก็ตามด้วย 20 ต่อไปก็คือ 22 30 และสุดท้ายคือ 39เราไปดูเลย
Q1 มีค่าเท่ากับกี่คะแนน Q1 มีค่าเท่ากับกี่คะแนนในที่นี้ Q1 ของเรา ก็แทนตามสูตรเนาะ ก็คือตำแหน่งขอย่อเป็นตอนอนะคะ Q1 เท่ากับก็เขียนเลข1ล้อใช่ไหมคะ คูณกับ n คือจำนวนคนก็คือ7บวก1แล้วหารด้วย 4 นะคะ ต่อไปก็จะได้เป็นอะไรคะ7บวก1เป็น 8 แล้วหารด้วย 4 ซึ่ง8คูณ1เป็น 8 หาร 4 ก็จะตัดเลยค่ะ 4 1 4 4 2 8 เหลือ 2 เพราะฉะนั้น Q1 ก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 2 ของข้อมูลที่เราเรียงแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าของ Q1 เท่ากับ 15 นะคะ 15 ข้อนี้ตอบช้อยข้อที่ 4 ค่ะ ตอบช้อยข้อที่ 4 ค่ะหลังจากนั้นนักเรียนคะ เราลองดูนะลูก ต่อไปเขาถามหา Q2 และ Q3 ก็ทำเหมือนเดิม ตำแหน่ง Q2 เท่ากับเขียนเลข2รอ ในเมื่อมันเป็นข้อมูลชุดเดียวกันค่ะนักเรียน เราเปลี่ยนแค่เลข2ถูกไหม ข้างหลังตรง n บวก1ส่วน4มันเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเจ้า8หาร4มันได้2อะลูก ข้อนี้ก็เลยตอบตำแหน่งที่อะไรเลยคะ ตำแหน่งที่ 4 เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 4 มันมีค่า Q
2 อยู่ที่เท่าไหร่คะ นับ 1 2 3 และ 4 เพราะฉะนั้น Q2 จะมีค่าเท่ากับ 20 ค่ะ ตอบช้อยข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ ดังนั้น ค่า Q2 เท่ากับ 20 นะคะ ต่อไป Q3 ค่ะ Q3 ก็ทำแบบเดิมแบบอันเดียวแบบเดิมที่ผ่านมาเลย แต่เปลี่ยนแค่หา Q3 เขียนเลข 3 รอ แล้วคูณกับตัวเดิม ก็คือ 2 ค่ะ เพราะ 8 หาร 4 เหลือ 2 เหมือนกันเนาะ ก็จะได้เป็น 6 ก็นับไปค่ะตำแหน่งที่ 6 เมื่อกี้ Q2 เราอยู่ตำแหน่งที่ 4 เนาะ 5 แล้วก็ 6 เพราะฉะนั้น Q3 ของเราคือ 6 ค่ะนักเรียนไม่ใช่ค่ะ ค่าของ Q3 เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ 6 แต่ค่าของ Q3 คือ 30 นะคะ 30 เราก็ตอบเลย ค่า Q3 เท่ากับ 30 แบบนี้นะคะ ก็คือช้อยที่ 2 ต่อไปค่าสูงสุดหนูก็ดูเลขที่สูงสุดค่ะ ก็ตอบ 39 ค่าต่ำสุดก็ดูเลขที่ต่ำสุดก็คือ 8 จากนั้นพิสัยนี่ไงพิสัยมาแล้ว ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดก็คือ 39 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ 31 31 ตอบช้อย 2 ต่อไป Q3 ลบ Q1 เมื่อกี้เราหา Q3 ได้ 30 แล้วก็ลบกับ Q1 คือ 15 เพราะฉะนั้นตอบ 15 ช้อยที่ 2 ค่ะ แล้วลองเอามาเขียนเป็นแผนภาพกล่องดูนะคะ เราลองมาเขียนเป็นแผนภาพกล่องดู ค่าสำคัญ 5 ค่าของเราได้แก่ค่าอะไรบ้างคะ ค่าต่ำสุดก็จะเป็น เขียนเป็นมินนะคะ ค่ามินเท่ากับ 8 ค่าที่ 2 ก็จะเป็น Q1 เนาะ Q1 เท่ากับ 15 Q2 เท่ากับ 20 แล้วก็ Q3 เท่ากับ 30 และสุดท้ายค่าสูงสุดคือ แม็กนะคะ เท่ากับ 39
เอาละเราลองดูนะคะว่าเราจะเขียนเส้นจำนวนให้มันครบทั้งตั้งแต่ 8 ถึง 39 อย่างไรนะคะในที่นี้ครูขอเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีนะ 5 แล้วกันนะคะ เริ่มที่ 5 แล้วไป 10 15 20 25 30 35 40 45อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45อ่ะประมาณนี้อ่ะอีกนิดนึง50 แล้วก็55ก็ได้ค่ะอ่ะแบบนี้แล้วก็เราก็
พอดจุดลงไปเลยค่ะ ค่าต่ำสุดคือ 8ประมาณนี้นะคะ 8 แบบนี้แล้วกัน แล้วตามด้วย Q1 คือ 15 ก็พยายามพอดให้อยู่ในแนวเดียวกัน แล้วก็ตรงกับตัวเลขที่เราเขียนไปให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ Q2 ก็จะเป็น 20 แล้วก็ Q3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่าสูงสุดคือ 39 นะคะ ประมาณนี้หลังจากนั้นลากเส้นวิสเกอร์จากตำแหน่งแรกไปหาตำแหน่งที่ 2 หรือค่าต่ำสุดไปหา Q1 และ Q3 ไปหาค่าสูงสุด แล้วช่องตรงกลางวาดกล่อง
แบบนี้ค่ะ โอ้โห แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมลากเส้นที่ตำแหน่ง Q2 มาด้วย จากนั้นใส่รายละเอียดดูหน่อยค่ะ Q1 Q2 Q3 ซึ่งค่าต่ำสุดคือ 8 Q1 เป็น 15 Q2 20 Q3 เท่าไหร่คะ 30 และ 39 แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่ะ ไปดูต่อเลยค่ะ ในข้อมูลชุดถัดไปครูอยากให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ แล้วต่อไปค่ะ มาดูกันข้อที่ 18 ถึง 26 กัน สังเกตนะคะ เขามีรูปมาให้แล้วค่ะ แล้วเขาถามว่า เขาจะถามเกี่ยวกับข้อมูลที่อยู่ในรูปนะคะ ว่า อ้าว Q1 เท่าไหร่ Q2 เท่าไหร่ ให้ดูจากรูปภาพนะคะ ให้ดูจากรูปภาพ ไปดูเลยค่ะ เขาบอกว่าคะแนนสอบภาษาไทยมีค่า Q1 เท่าไหร่ นักเรียนง่ายมาก ดูสิ Q1 อยู่นี่ แสดงว่า Q1 ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ 57 ตอบเลย 57 ต่อไปคะแนนสอบภาษาไทยมีค่า Q3 เท่าไหร่ Q3 อยู่นี่ Q3 คือ 60 60 อะไรคะ 67 67 แต่ในที่นี้ ว้าว ครูน่าจะพิมพ์เลขผิดนะคะ ครูขอเปลี่ยนช้อยข้อ 3 เป็น 67 ละกันนะคะ อ่ะ แบบนี้ ต่อไป นักเรียนห้องนี้มีได้คะแนนสอบภาษาไทยต่ำสุดเท่าไหร่ ก็ต้องตอบต่ำสุดคือเท่าไหร่คะ 47 ค่ะ 47 แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็สูงสุดเท่าไหร่ ไปตอบเอาเองนะคะ ถ้าต่ำสุด 47 สูงสุดจะเท่าไหร่นะคะ ไปดูอ้าว ต่อไป พิสัย ค่าสูงสุด ลบค่าต่ำสุดก็คือ 77 77 เดี๋ยวนะคะ ลบกับ 47 คำตอบคือ 30 ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้เลย นักเรียนลูก ตอนต้องระวังให้ดีนะคะ หนูจะไม่ใช่ว่าเอาจุดบนเส้นจำนวนมาตอบนะ ครูเห็นบางคนน่ะ หลายคนเลยที่เข้าใจผิดเอาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดที่อยู่บนเส้นจำนวนตรงนี้มาตอบ คือบางครั้งมันอาจจะเป็นไปได้ มันอยู่ที่เราวาดช่วงของเส้นจำนวนนะคะ แต่กราฟที่เขาให้มา 45 ไม่ใช่ค่าต่ำสุด โอเคไหม 45 ไม่ใช่ค่าต่ำสุด แล้วก็ 80 ก็ไม่ใช่ค่าสูงสุด ให้ดูกราฟเท่านั้น ให้ดูกราฟเท่านั้น ให้ดูแผนภาพของเรา โอเคไหมคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ เขาถามว่าข้อไหนสรุปได้ไม่ถูกต้อง ไปดูช้อยที่ 1 ค่ะ คะแนนสอบต่ำสุดของห้องนี้คือ 47 ตรงไหมคะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปมัธยฐานของห้องนี้คือ 60 ไปดูมัธยฐานคือ Q2 เพราะฉะนั้น Q2 60 ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ต่อไปร้อยละ 25 ของนักเรียน สอบได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 57 ถูกปะ ถูกไหมเนี่ย นี่ไง 25 ก็คือเท่าไหร่คะ ถูกแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้น เฮ้ย ก็ถูก แต่ออกไปอันสุดท้ายค่ะ 50% ของนักเรียนม.3/3 สอบได้มากกว่าหรือเท่ากับ 77 ว้าว มากกว่าหรือเท่ากับ 77 โอ้โห ไม่จริงค่ะ เพราะไม่มีใครสอบได้มากกว่า 77 คะแนนเลย 77 คะแนนนี้เป็นสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นช้อยที่ 4 เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็ตอบข้อ 4 เลย ก็ตอบข้อ 4 เลย แบบนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ไปดูโจทย์แบบนี้ ว้าว เข็มจิลาพรันเจตนานะคะ ไปดูค่ะ กลุ่มนี้มันมี 15 คนลูก มีพรัน เข็มจิลาและเจตนารวมอยู่ด้วย เขาปรากฏผลสอบแบบนี้ มันเป็นยังไงดู พรันได้คะแนนตรงกับมัธยฐาน เข็มจิราตรงกับควอไทล์3 เจตนาได้คะแนนเป็นอันดับที่ 17 ถ้าเรียงจากน้อยไปมาก เขาบอกว่าเมื่อเรียงรายชื่อจากน้อยไปมาก ข้อไหนเรียงลำดับถูกต้อง เอาละมาดูกันเลยดีกว่า สังเกตนะคะ สังเกตนะ พรันเนี่ยได้คะแนนตรงกับมัธยฐาน มัธยฐานคือ Q อะไรลูก Q2 Q2 และ เข็มจิราควอไทล์ที่ 3 เอ๊ะแต่เขาไม่ได้บอกควอไทล์มาถูกไหมของเจตนาเนี่ย แต่เขาเดินบอกเป็นลำดับที่มา เพราะฉะนั้นเราลองดูสิคะ เราลองดูนะ มันมี 15 คน Q2 จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ กับ Q3 จะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วมาเทียบกันค่ะว่า เอ๊ะลำดับที่ 11 เนี่ย มันจะอยู่ก่อนหรือหลัง Q2 Q3 ยังไง เริ่มเลยนะคะ ลองหาตำแหน่ง Q2 ค่ะ ตำแหน่ง Q2 เนี่ยมันก็จะเท่ากับเหมือนเดิมค่ะ หาตำแหน่งไหนเขียนเลขนั้นไว้รอ แล้วคูณกับจำนวนทั้งหมดคือ 15 บวก 1 แล้วทั้งหมดหารด้วย 4 ซึ่งจะได้เท่าไหร่คะ 15 บวก 1 เป็น 16 16 หาร 4 เหลือ 4 2 คูณ 4 เป็น 8 เอาละตำแหน่ง Q2 เป็น 8 ไปดูต่อ ตำแหน่ง Q3 คือ เขียน 3 ค่ะ คูณกับ 16 ส่วน 4 ซึ่งมันก็คือ 3 4 12 เอาล่ะ ดูนะคะ Q2 อันดับ 8 Q3 อันดับ 12 นั่นหมายความว่า อันดับ 11 มันอยู่ตรงนี้ถูกไหม มันอยู่ตรงเนี้ยขอโทษค่ะ มันอยู่ตรงนี้นี่ อ้าว รู้แล้วค่ะ เจดอยู่ตรงกลาง พรันอยู่คนแรกเลย แล้วตามด้วย เขมนะคะ เขมจิลา ตอบข้อไหนคะ ข้อ 2 จบปิง ไปดูข้อถัดไป ข้อ 28 ทำเอง ลองดู ดูนะคะ 19 คน มันกลายเป็นมีพรันเก่งน้ำปิง เอ๋ ข้อนี้ผิดนะคะนี่เอาพลันออกค่ะลูก เอาพลันออกเหลือแค่เก่งน้ำปิงเติ้ลแล้วก็เฟิร์สวัน นะคะ พลันเก่งน้ำปิงเติ้ลและเฟิร์สวันนะคะลูกอ่ะลองดู ลองดูนะคะ ไปต่อ เดี๋ยวครูขอข้ามมาเป็นข้อเขียนนี่ ข้อเขียนของ แผนภาพกล่อง เรามาลองดูกันลูก มา เขาบอกว่ามี 11 คนนะคะ หัวใจอัตราการเต้นของหัวใจนักเรียนม.3/12 เนี่ยเป็นแบบนี้ เขาให้เรานำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภาพกล่อง นะคะพร้อมวิธีคิดด้วย เริ่มจากเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเลยค่ะ อันไหนน้อยสุดลูก ข้อมูลไหนน้อยสุดกด pause แล้วลองทำดูเลยนะคะ เอาละเริ่มกันเลยก็คือ 65 ก่อนเลย แล้วตามด้วย 68 แล้วตามด้วย 72 แล้วก็ 74 77 นะคะ แล้วก็ 80 80 มี 2 ตัวนะคะ แล้วก็ 82 แล้วก็ 87 แล้วก็ 100 แล้วก็ 120 ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วลองเช็คข้อมูลดูค่ะว่า 11 ข้อมูลเหลืออยู่ตรงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อ่ะ เอาข้อมูลมาครบถ้วนนะคะ แล้วมาดูเลย มาดูเลย ค่าต่ำสุดของข้อมูลคือเท่าไหร่คะ 65 สูงสุดคือเท่าไหร่ลูก 120 แบบนี้ เรามาหา Q1 กัน ในข้อนี้ครูขอใช้ วิธีการหาตำแหน่งของ QR ก่อนนะคะ เริ่มนะคะ ตำแหน่ง Q1 เท่ากับเขียนเลข1ค่ะ คูณกับ n บวก1 n คือ 11 บวก1นะคะ แล้วทั้งหมดหารด้วย 4 ก็จะได้เป็น 1 คูณกับ 12 ส่วน 4 นะคะ ซึ่ง 12 ส่วน 4 หารกันออกมาเหลืออะไรลูก 4 1 4 4 3 12 จับ 3 คูณ 1 ได้ 3 ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งที่ 3 นะคะ ก็คือ 72 นะคะ อันนี้เราก็จะได้ค่าของ Q1 ดังนั้นค่าของ Q1 เท่ากับ 72 ค่ะ ต่อไปเริ่มที่ Q2 เลยค่ะ ทำแบบเดิม ตำแหน่ง Q2 จะเท่ากับเหมือนเดิมค่ะ หา Q2 เขียนเลข 2 แล้วคูณกับ 11 บวก1ส่วน 4 ซึ่งมันก็คือ 3 นั่นเอง ก็จะได้เป็น 6 นะคะ เอ้า นักเรียน 3 มาจากไหนดูนะลูกนะ นี่ค่ะ มาจากการที่เราเอา 12 ส่วน 4 ซึ่ง 12 ตัดกับ 4 เหลือ 3 ครูก็เลยเอา 3 มาเขียนเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ค่าของ Q2 เท่ากับเท่าไหร่ไปดูสิคะ ตำแหน่งที่ 6 เมื่อกี้เราอยู่ตำแหน่งที่ 3 เนาะ เราก็นับต่อเลยค่ะ 4 5 แล้วก็ 6 แสดงว่าตำแหน่งของ Q2 คือ 80 นะคะ 80 ดังนั้นค่าของ Q2 เท่ากับ 80 ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะ ตำแหน่งของ Q3 ก็จะเท่ากับเหมือนเดิมค่ะ ก็คูณด้วย 3 ถูกไหมตำแหน่งของ Q3 ก็เขียนเลข 3 แล้วก็คูณด้วยเหมือนเดิม 11 บวก1ส่วน 4 ได้ 12 ส่วน 4 นะคะ เพราะฉะนั้น 12 ส่วน 4 เหลือ 3 ตำแหน่งของ Q3 ก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 9 ดังนั้นค่าของ Q3 จะเท่ากับเท่าไหร่ ค่าของ Q3 ไปดูค่ะ ตำแหน่งที่ 9 นักเรียนดูนะคะ ตำแหน่งที่ 6 อยู่นี่ 7 8 9 เพราะฉะนั้น Q3 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 87 แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะคะนักเรียน เท่ากับ 87 แบบนี้ไปเลย เมื่อหาค่า Q ทั้ง 3 Q ออกมาได้แล้ว นักเรียนจะสังเกตว่า โอ้โห มันแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเป๊ะเลย ให้นับเลยนะคะ เนี่ยข้อมูลตรงนี้ 2 2 2 2 เท่ากันเป๊ะ นั่นหมายความว่าเราหา Q ทั้ง 3 Q นี้ได้ถูกต้อง อ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บเราเอาค่าพวกนี้ค่ะ ไปวาดในแผนภาพกล่องเลยนะคะ ก็มีค่าตั้งแต่เท่าไหร่นะ 65 ถึง 120 เอาละเริ่มเลย ประมาณนี้นะคะ 110 115 แล้วก็ 120 อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วเราก็เอาข้อมูลหรือค่าที่สำคัญทั้ง 5 ค่าของเรามาใส่เลย เริ่มที่ 65 ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ 120 120พยายามแบบให้มันตรงกันมากที่สุดแล้วกันนะคะ แล้วก็ 72 ค่ะ 72 ขอเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น 80 แล้วก็ 87 87 ประมาณนี้แล้วกัน เอาละเมื่อพอตค่าสำคัญทั้ง 5 ค่าเรียบร้อยแล้วเราก็จะลากเส้นวิสเกอร์ ค่าต่ำสุดไปถึง Q1 แล้วก็ Q3 ไปจนถึงค่าสุดท้ายว้าวเลย ค่าสุดท้ายนะคะ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรง Q ก็คือสร้างกล่องไปเลยจ้า แบบนี้ ปึ้ง แล้วก็ใส่ส่วนประกอบสักหน่อยนึงนะคะ โอ้ครูจุดเจ็ดได้ละ65 อันนี้คือค่าต่ำสุดนะคะ 72 ตรงไหม 80 87 แล้วก็ 120ไหนซิ Q1 Q1 Q2 แล้วก็ Q3 ประมาณนี้เลย เอาไปเลยจ้ะ5คะแนนนะคะ ถ้าทำได้ตามนี้นะลูกนะ เอาล่ะ
ข้อมูลสังเกตเลยค่ะว่าข้อมูลของเราให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง ต่ำสุดเท่าไหร่ลองสังเกตสิคะ10เอาละก็เขียนไปเลยค่ะ10มีกี่ตัวดูให้ครบ10มี2ตัว แล้วตามด้วยอะไรคะ12 12 แล้วตามด้วยเอ๊ะ10อะไรล่ะ15 15ต่อด้วย16ต่อด้วย17นะคะ ต่อด้วยโอ้นี่ไงว่าแล้ว16มี2ตัวค่ะ16มี2ตัวเกือบพลาดแล้วนะ16มี2ตัว แล้วก็มา17แล้วก็มา18 2ตัวแล้วก็ตามด้วย19 19แล้วอะไรต่อ20 20แล้วก็23 24 28และสุดท้ายคือ31เอาละเช็คข้อมูลก่อนค่ะตรงไหมตรง15ครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15เอาละครบถ้าครบเป็นอันว่าโอเคได้ละเริ่มได้เลย
ดูนะคะอ่ะค่าต่ำสุดกับสูงสุดไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเห็นชัดๆอยู่ละ10 กับ 31 แต่สังเกตนะคะว่าโอ้โห ถ้าอันนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่จำ QR ไม่ได้ และต้องบอกก่อนว่า ในการทำวิธีนี้จะต้องแสดงวิธีการตัด ให้เห็นชัดเจน และวงกลมค่าของ Q1 2 3 ให้ชัดเจนด้วย โอเคไหมคะ เริ่มเลย เราจะเรียกวิธีนี้ว่าการตัดหัวท้าย ดูนะ ตัดหัว ตัดท้าย หัว ท้าย หัว ท้าย หัว ท้าย แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอจุตัวตรงกลาง ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เจอตัวตรงกลางแล้ว นั่นหมายความว่าตัวตรงกลางนั้นคือ Q2 ของเรา วิธีการเช็คเลยว่าใช่ตัวตรงกลางไหม สังเกตค่ะ ข้อมูล 3 4 5 6 7 7 ตัว ข้อมูลด้านหลัง 3 4 5 6 7 7 ตัวเท่ากัน อันนี้ถือว่าเราหา Q2 ได้ถูกต้อง นี่ค่ะ เราต้องใช้วิธีการตัดแบบนี้นะคะ ให้ครูเห็นชัดๆเลย ถ้าเกิดไม่ใช้สูตรต้อง แสดงให้เห็นวิธีการตัด วิธีการคิดแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะหาข้อมูลที่เป็น Q1 กัน ก็คือตำแหน่งด้านหน้า ก็คือตรงนี้นะคะ จะได้ Q1 แล้วก็ด้านหลังก็จะได้ Q3 ซึ่งทำวิธีเดียวกันเลย วิธีการก็คือไปค่ะ โฟกัสแต่ด้านหน้า ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดหัว ตัดท้าย ตัดหัว ตัดท้าย ตัดหัว ตัดท้ายแล้ววง แล้ววง ตรงกลางเหมือนเดิมก็จะได้ Q1 แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ อันสุดท้ายและ ตัดหัว ตัดท้าย ตัดหัว ตัดท้าย ตัดหัว ตัดท้ายจะได้ Q3 ค่ะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แค่นี้เลยค่ะ แล้วให้เอามาตอบใน ข้อสอบนะคะ ก็คือค่าของ Q1 เราก็เขียนเลยค่ะ ค่าของ Q1 เท่ากับ 15 ค่าของ Q2 เท่ากับ 18 และอันสุดท้ายค่ะ ค่าของ Q3 เท่ากับ 23 แล้วก็เอาค่าสำคัญทั้ง 5 ค่านี้ มาเขียนเป็นแผนภาพกล่องเหมือนเดิม
เริ่มจาก 5 แล้วก็ 10 ใช่ไหมแต่ครูจะไม่เขียน 10 ตรงนี้ครูจะไปแบบว่า 10 15 20 25 30 35 40 45 ประมาณนี้
ต่อไปเอาค่าที่ได้มาใส่เลย เริ่มจากที่ 10 เอาละก็ใส่ไปค่ะ จุดไปที่ 10 ต่อไปคืออะไร 15 เอาเดี๋ยวเอาค่าสูงสุดมาก่อนก็ได้ 31 ก็จะประมาณนี้ อ่ะ 31 เนาะ แล้วก็ 15 18 23 15 18 23 เอาละแบบนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ ลากเส้นหนวดแมวหรือเส้น whisker นะคะ Q1 จากค่าต่ำสุดไป Q1 แล้วก็ Q3 ไปค่าสูงสุด แล้วก็สร้างกล่อง ปึ้งแบบนี้ จะได้มีพื้นที่เหลือไว้ใส่ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ในแผนภาพเพื่อความชัดเจนนะ เอาละเราก็ใส่ข้อมูลเลยค่ะ Q1 Q2 Q3 ค่าต่ำสุดคือ 10 สูงสุดจะเป็น 31 แล้วก็ 15 18 23 ประมาณนี้นะคะ ประมาณ
ไปเจอกันเรื่องถัดไปค่ะ